ได้คู่แล้ว
จ้า
แบมือซ้ายไปหาเพื่อนครับ
อ่าแบมือซ้าย
แหม แข่งกันนี้ครับสุดยอดสุดยอดมือขวาเข้ามาครับมือขวาเข้ามา มือขวาครับมือขวาวางบนมือซ้ายเพื่อนครับ ยังไงเว้ยครูสุศักดิ์ครูสุศักดิ์ยังไงยังมีไหม ตัวอย่างตัวอย่างแบมือซ้ายไป มือขวาวางลงอ่าดังที่เราซ้อมใหม่เลยไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มนะครับไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มอ่าไปเลย ได้ทุกคนยังครับด้านนี้ ตอนนี้คู่ของเราใครที่จะเป็นคนที่หนึ่งให้ตกลงกัน
เออ
อ่าหนึ่งสองสามใครเป็นคนที่หนึ่งยกมือขวาขึ้น คนที่หนึ่งยกมือขวาครับ
ใครเป็นคนที่หนึ่งยกมือขึ้นลูก
นี่สุดยอดสุดยอดเอามือลง
เออ จ้า
คนที่สองยกมือขึ้น จะได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่สองเอามือลง
จ้า
ง่ายๆกิจกรรมนี้ลองดูเพราะว่าเคยเล่นไปแล้วมันจะได้คล่องแคล่วว่องไว
เออ
ตัวอย่างครับตัวอย่างคุณสุรศักดิ์เรียนเชิญที่หนึ่งครับ หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ครับ แบบนี้ ครับผม นี่เอาหันหัน แบมือครับแบมือ หัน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 ลองหัน มองไม่เห็นนี่ว่าดำหรือว่ายังไงครับ แบมือใส่กันครับแบบนี้คนที่หนึ่ง ง่ายๆนี่คนที่หนึ่งอันนี้เป็นคนที่
สอง
อ่าไม่อันนี้เป็นคนที่สองนี่อันนี้เป็นคนที่หนึ่ง
จ้า จ้า
คนที่
สอง
นี่คนที่หนึ่ง
อ่ะไอ้นี่คนที่สอง
คนที่หนึ่ง
จ้า
เอาได้ ต่อไปนี้ง่ายๆเลย
อ่ะ
ง่ายๆเลยให้บอกชื่อ เพื่อนที่อยู่ในห้องของเรา
เออ สมมุติก่อน
สมมติสมมติสมมติ
สมมุติก่อนอย่าพึ่ง
สมมติก่อน
เอาเช่น
สมศรี
สมหญิง
รับเกียรติ
คำแผน
คำแก้ว
คำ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 หา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเสียงนกหวีด จบที่ใครพอแต่ไอ้ไอ้นั่นนะไอ้ปีดคนนั้นเพ
เออ
มีรางวัลให้ก็จะให้ยืนขึ้น
จ้า
อ่าลองดูลองดู
เอา
อ่ะพร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ
ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้งแบมือซ้ายไปหาเพื่อนครับมือขวาวางบนมือซ้ายเพื่อนครับรอบต่อไปนี้ ให้ บอกชื่อ สิ่งของครับสิ่งของ
เอาสิ่งของ
ที่ ที่อยู่ใน
ในอะไรครับ
โรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับจะทำยังไงดีนะ จะให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ
เฮ้ย
จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ละความในโดยไม่ คนไหนที่แพ้ขอให้ยืนขึ้นคนไหนที่แพ้ขอให้ยืนขึ้นต้องมีคนแพ้ครับจบที่ใครละขอให้ยืนขึ้นจบที่ใครขอให้ยืนขึ้นยืนยืนยืนครับยืนด้านนี้ครับคู่นี้ครับใครแพ้ครับใครแพ้ครับยืนครับด้านนี้ครับอย่าขี้โกงครับยืนใครแพ้ครับสองคน ยืนเลยครับใครที่แพ้สองคนครับ ยืนครับยืนยกมือขึ้นสองมือครับยกมือขึ้นสองมือง่ายๆครับท่านี้หมุนไปรอบตัวนะครับสามสี่ไปอะลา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 หมุนครับอะลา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  อะลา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  อะลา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 เสร็จแล้วนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงแบมือออกไปแบมือออกไปครับพร้อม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  รอบนี้ ให้บอกชื่อ สิ่งของ ที่ อยู่ใน ห้องเรียน ฉันทำไงดีนะ จะให้เธอละตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉัน คนไหนที่แพ้ขอให้ยืนขึ้นจ้ายืนยืนยืนครับยืนยืนยืนขึ้นแพ้ยืนขึ้นครับตรงนี้แพ้ยืนขึ้น แพ้ยืนขึ้นครับแพ้ยืนขึ้นแพ้ยืนขึ้นครับคนแพ้ยืนขึ้นคนแพ้ยืนขึ้นครับอ่ะย่อตัวลงครับย่อตัวลง ย่อตัวลงครับ ย่อตัวลงครับด้านนี้ได้เลยครับคุณอานนท์ครับย่อตัวลงครับตั้งมือขึ้นมาครับตั้งมือขวาขึ้นมา เราจะสายไปให้ได้ครับสามสี่ไปแทะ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 เสร็จแล้วนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงรอบต่อไปนี้ให้บอกชื่อ พร้อมพร้อมพร้อมแบมือออกไปครับแบมือออกไปใช่ ให้บอกชื่อ
ชื่ออะไรครับ
สิ่งของที่อยู่ใน เซเว่นอีเลเว่นท่านละกำลังเข้าสู่บริการรับฝากเอาหัวใจ ลงละทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉัน คนไหนที่ ชนะในรอบนี้ยืน ชนะยืนขึ้นชนะยืนขึ้นครับชนะยืนขึ้นชนะยืนขึ้นชนะยืนขึ้นครับชนะยืนขึ้นครับกำมือหลวมๆครับกำมือหลวมๆขึ้นมาครับมือขวาเลยครับมือขวาครับย่อตัวลงครับ ย่อตัวลงครับ เราจะเต้นลมพัดตึงครับสามสี่ ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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 เสร็จแล้วยืนขึ้นครับยืนขึ้นทั้งหมดยืนขึ้นทั้งคนเลยครับยืนขึ้นทุกคนเลยครับยืนขึ้นทุกคนเลยครับยืนขึ้นเลยครับชะ หนึ่งผลงานเพลง ให้จับคู่ ให้จับกลุ่มให้ได้แปดคนแล้วก็นั่งลงครับขยับมาบริเวณด้านหน้า แปดคนแล้วนั่งลงครับสามสี่ชา อยู่ๆก็มาวานใส่ อะไรหรือเปล่า ถ้าเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ พระเจ้าก็เห็นลิ้นไก่ ชะกลุ่มไหนนั่งช้าลุกทั้งกลุ่มครับสิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ช้ายืนเลยครับครูสุรศักดิ์ครับยืนเลยครับ ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาด้านนี้ครับ เชิญปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง ตรงไหนที่นั่งเบียดกันครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับเช็คความพร้อมนิดหนึ่งครับเช็คครับตอนนี้กลุ่มไหนที่เกินแปดมีรางวัลแล้วหนักด้วยครับฉะนั้นให้ท่านได้ตรวจสอบตนเองสองสี่หกแปด สองสี่หกแปดสองสี่หกแปด กลุ่มไหนที่ อะไรครับอะไรครับด้านนี้ขยับเข้ามาครับสุดยอดครับขยับเข้ามาด้านนี้ครับตรงนี้ขยับลงมาครับพี่น้องลูกเสือครับ เราจะมีรางวัลให้ท่านครับหากท่านไม่ครบแปด ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งจับมือกับเพื่อนในกลุ่มของเราไว้ถ้าบอกว่าโนนสูงให้เฮกลุ่มไหนผิดโดนทั้งกลุ่มครับเช็คเลยครับ พร้อม โนนสูง กลุ่มไหนผิดยืนทั้งกลุ่มโนนสูง โนนสูง โนนสูง โนนสูงโนนสูง โนนสูง โนนสูง โนนมะกอก ยืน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 ทั้งกลุ่มเลยครับยืนเลยครับยืนคุณสุรศักดิ์ครับยืนเลยครับ ยืนยืนขึ้นเลยยืนยืนเลยครับทั้งกลุ่มเลยครับคุณสุรศักดิ์ครับยืนยืนครับ ยืนครับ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 ทั้งกลุ่มเลยครับ พร้อมครับลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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  คงสงสัยคงจะเก็บกดครับเสร็จแล้วนั่งลงครับโนนสูง โนนสูง โนนสูงโนนสูงโนนสูงแทงสูง โนนสูง โนนสูงโนนสูงแทงสูง พิษตลอดพิษกันไม่น่าให้อภัยรอบสุดท้ายรอบนี้ผิดจัดหนักชุดใหญ่ไฟกระพริบ
จ้า
พร้อม โนนสูง คนไหนที่ ไปสื่อหัวหล่อจะห้าบาทนะครับพี่สาวเรา
ไม่พูดแล้วมันก็ยกอย่างเดียวอะ
เออโนนสูง ชีวิตกูจะเจออย่างนี้นี่โนนสูง อีแม่บอกคุณลุงช่องกูเอ้ย ซื้อหัวหล่อจะห้าบาทสิครับคุณคุณสุศักดิ์ครับซื้อซื้อแนวจักรโลกครับ
เอาไปขี่ใส่หน้าให้ด้วยน่ะไม่ขาย
พร้อมโนนสูง โนนสูงโนนสูง โนนสู แทงสูง คิดตลอด ปล่อยมือเพื่อนครับยกมือขวาขึ้นมายกมือขวาขึ้นมาครับ ยกมือขวาขึ้นมาครับ ถ้าบอกว่า โอมเพียงจังหวะสุดท้ายให้เรานำมือไปวางซ้อนกันในวงครับโอมเพียง
อ่าขยับไปลูกขยับเข้าไปครับ
สุดยอดสุดยอดขยับเข้าไปครับถึงไหมครับ
อ่ะต่อเข้าไปให้ถึงครับ
ถึงไหมครับอ่าสุดยอดครับเสร็จแล้ว ฟังดีๆครับคนที่มืออยู่บนสุดเอามือออกครับ คนที่ เอามือออกเมื่อกี้ยืนขึ้นครับ ยืนยืนขึ้น ยืนเลยครับยืนเลยครับยืนเลยครับทุกกลุ่มยืนเลยครับด้านนี้ครับใครมือออกด้านนี้ครับยืนกลุ่มนู้นครับใครยืนครับอย่าขี่ตะโกงครับกลุ่มนี้ยืนครับ มองเห็นครับมองเห็นครับ อ่าสุดยอดแสดงว่าท่านเข้าใจ
ครับ
รอบนี้เป็นการสมมติครับนั่งลงครับ
เอ้ย
พร้อมครับยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาครับ ถ้าโอมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยให้ทุกคนรับได้คำว่า
เพียง
เพียงลองดูครับโอมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกย
เพียง
ยังยังยัง
ยัง โอ้ย
โอมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยเพียงยัง มันจะสองข้างโอมาลึกกึกเกยแล้วมาลึกกึกเกยแล้วมาลึกกึกเกยเพียงโอมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยเพียงโอ
เพียงโอมันเล็กเก๋มันเล็กเก๋มันเล็กเก๋เพียง
เพียงแล้วค่อยวาง
เออ
โอ้ชีวิตกูโอ้ย
ทีที่สามแล้วค่อยวาง
อาจารย์นี่ พร้อมยกมือขึ้นมาครับ โอมาเลิกกเกยแล้วมาเลิกกเกยแล้วมาเลิกกเกยโอมาเลิกกเกยมาเลิกกเกยแล้วมาเลิกกเกยโอ เพียง คนที่คนที่ มืออยู่ล่างสุดเอาออกครับ
ล่างสุดครับ
คนที่ มืออยู่ล่างสุดอีกเอาออกครับ คนที่ เอามือออกสองคนนี้ยืนขึ้นครับ ยืนยืนขึ้นยืนยืนขึ้นครับยืนยืนขึ้นครับยืนยืนขึ้นย่อตัวลงครับย่อตัวลงย่อตัวลงตั้งมือขึ้นมาครับสามสี่ไปแทะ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 เสร็จแล้วนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงคนลุกคนต่อไปเต้นเพลงนี้
เพลงไหนครับ
เพลงโดเรมอนเดี๋ยวให้ครูซูศักดิ์เต้นให้ดูเพลงโดเรมอนนะครับ เต้นให้น่ารักแบบนี้ สามสี่ฉันอยากเป็นโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนฉันอยากเป็นโดเรมีโดเรมีโดเรมีแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนบินทลาแล่นลมบินทลาแล่นลมชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาโอมาเลิกเกยแล้วมาเลิกเกยแล้วมาเลิกเกย
เพียง
โอมาเลิกเกยมาเลิกเกยมาเลิกเกย
เพียง
โอ มจะเป่าคาถามหารวย บนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกเพียง คนที่ มืออยู่บนสุดออกครับ ล่างสุดออกครับ บนสุดออกครับ ตอนนี้มือใครอยู่บนสุดยืน ยืนยืนขึ้นอ่ะยืนยืนขึ้นครับยืนยืนขึ้นครับด้านนี้ยืนยืนขึ้น ยืนยืนขึ้นครับยืนเลยครับอย่าฉีกงครับด้านนี้กลุ่มนี้ครับใครยืนพร้อมแล้วครับเต้นโดเรมอนครับพร้อมกันสามสี่ไปฉันอยากเป็นโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนฉันอยากเป็นโดเรมีโดเรมีโดเรมีแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนบินทลาเล่นลมบินทลาเล่นลมเสร็จแล้วนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงคนลุกคนต่อไปเต้นเพลงโรตีครับคุณสุศักดิ์ครับเต้นแบบนี้ครับสามสี่ โรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ไข่ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆใส่นมใส่ไข่ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาโอ เพียง หมอเซอร์ครับ คนที่ มืออยู่ล่างสุดออกครับ ล่างสุดออกอีกครับ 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 ตอนนี้มือใครอยู่ข้างล่างยืน ยืนยืนขึ้นเอายืนยืนขึ้นครับชายืนยืนขึ้นครับยืนยืนขึ้นยืนยืนขึ้นเต้นเพลงโรตีสามสี่ครับโรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ไข่ใส่นมสุดยอดโรตีแผ่นกลมๆใส่นมใส่ไข่ครับเสร็จแล้วนั่งลงคนลุกคนต่อไปเต้นเพลง ไก่ย่างจาพนม เชิญครับ โอ้ยังไงเว้ย พร้อมครับสามสี่ไก่ย่างจาพนมไก่ย่างจาพนมช้างกูอยู่ไหนเฮ้ยช้างกูอยู่ไหนเฮ้ยมองทางซ้ายมองทางขวาไม่เห็นมีไม่เห็นมีไม่เห็นมีครับผมด้านด้านนี้ไม่เห็นครับครูมีครับไก่ย่างจาพนมไก่ย่างจาพนมช้างกูอยู่ไหนเฮ้ยช้างกูอยู่ไหนเฮ้ยมองทางซ้ายมองทางขวาไม่เห็นมีไม่เห็นมีไม่เห็นมี ดูยังครับไม่เห็นเอาสามสี่ดูครับไก่ย่างจาพนมไก่ย่างจาพนมช้างกูอยู่ไหนเฮ้ยช้างกูอยู่ไหนเฮ้ยมองทางซ้ายมองทางขวาไม่เห็นมีไม่เห็นมีไม่เห็นมีทางนี้ทางนี้ไก่ย่างจาพนมไก่ย่างจาพนมไม่เห็นช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนมองทางซ้ายมองทางขวาไม่เห็นมีไม่เห็นมีไม่เห็น เวลาดูดูครับด้านนี้ไม่เห็นนี่ครับ สามสี่ไก่ย่างจาพนมไก่ย่างจาพนมช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนมองทางซ้าย พร้อมครับโอมมาเลิกเกยแล้วมาเลิกเกยแล้วมาเลิกเกยโอมมาเลิกเกยแล้วมาเลิกเกยแล้วมาเลิกเกย
ไอ้
โอมเพียง คนที่ มืออยู่ล่างสุดเอามือออกครับ คนที่เอามือออกเมื่อกี้ ยกมือขวาขึ้นครับยกมือขวาขึ้น เอาไปสะกิดคนที่อยู่ด้านขวาของตัวเอง พูดตามพูดตามครับ
พูดตาม
เธอเธอ
เธอเธอ
ดังๆครับเธอเธอ
เธอเธอ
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 ฉันจะลุกแล้วนะ ยืนยืนขึ้นเอายืนยืนขึ้นเอายืนยืนขึ้นยืนยืนขึ้นยืนยืนขึ้นครับแต่ละกลุ่มยืนยืนขึ้นครับสามสี่ไปไก่ย่างจาพนมไก่ย่างจาพนม
ไอ้
ช้าง
กูอยู่ไหนเฮ้ยช้างกูอยู่ไหน
มอง
ทางซ้ายมองทางขวาไม่เห็นมีไม่เห็นมีไม่เห็นมีเสร็จแล้วนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงคนลุกคนต่อไปคนลุกคนต่อไปเอาเพลงนี้เพลงกระสือให้ครูโก้ไปตีกองให้ครูโก้ไปตีกอง ดูตัวอย่างจากครูเม่นครับ กระสือครับ ครับ คนที่ทุกคนต่อไปนะครับต้องเต้นเพลงนี้เพลงกระสือ ดูตัวอย่างจากครูเม่นครับ พระ กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา กระสือกลางวันมันเป็นหญิงมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา กระสือกลางวันมันเป็น เอาแค่นี้นะ เอ้าโอ้มันเลยกึกเกยมันเลยกึกเกยมันเลยกึกเกยโอ้มันเลยกึกเกยมันเลยกึกเกยมันเลยกึกเกยโอ้ เพียง